สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 10 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 16 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 8 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 30 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 8 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 12 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 11 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 9 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 12 บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 16 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอ๋กิโลกรัมละ 50 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 80 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 40 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 80 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 20 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 32 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 100 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 70 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 15 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 15 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 20 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 55 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 200 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 90 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 45 บาท พริกซุปฮอตเขียวกิโลกรัมละ 55 บาท พริกซุปฮอตแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 45 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 65 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 50 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 75 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 90 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 300 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 30 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 26 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 70 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 200 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 30 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 24 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 26 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 28 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 16 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 20 บาท ชะอมกำละ 15 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 90 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 7 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 60 บาท ฝักสะตอกิโลกรัมละ 100 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 20 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 34 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 25 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 100 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 46 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 80 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 25 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 40 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 8 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 40 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 13 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 24 บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 15 บาท จากตลาดไท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 12 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 60 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 130 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 100 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 120 บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ 120 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 8 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 65 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 70 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 20 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 60 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 60 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 80 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 130 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 0.6 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1.3 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 2.1 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 200 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 150 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 120 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 52 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 12 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 12 บาท หน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ 10 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 30 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 9 บาทถึง 12 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12 ถึง 13 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 20 ถึง 22 บาท ถั่วลิสงสดถังละ 10 กิโลกรัม ถังละ 340 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 30 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 40 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 500 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 700 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 18 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 35 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 50 บาท ต่อไปเราจะไปดูสถานการณ์ทางด้านราคาพริกยำขาวณปัจจุบันนี้นะครับ จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดนะครับณวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 สถานการณ์ราคาพริกยำขาวในตลาดหลักๆของประเทศไทยเช่นตลาดสี่มุมเมือง ก็จะพบว่าราคาปัจจุบัน ราคาพริกยำขาวเกรด A ไซส์ใหญ่สวยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วน พริกยำขาวเกรด เล็กสวยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาว เกรดกลางสวยข้อมูลก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับในบางแหล่งแต่ โดยรวมก็จะอยู่ระหว่าง ราคาเดียวกันกับ ไซส์ใหญ่สวยและก็ไซส์เล็กสวยนะครับ ภาพรวมและก็แนวโน้มนะครับในอนาคตนะครับ ราคาค่อนข้างผันผวนนะครับจากข้อมูลย้อนหลังไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับราคาพริกยำขาวมีการปรับขึ้นหรือปรับลงบ้างนะครับแต่ก็ ยังอยู่ในช่วงที่ไม่สูงมากนักนะครับเช่นวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 นะครับราคาพริกยำขาวเกรด A ก็จะอยู่ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ รองลงมาก็จะอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งก็ นับว่าสูงกว่าราคาปัจจุบันเล็กน้อยนะครับ ภาครัฐนะครับก็จะมีการพยายาม เข้าช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในก่อนช่วงหน้านี้นะครับเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเคยมีรายงานว่าราคาพริกยำขาวตกต่ำมากถึงกิโลกรัมละ 3 ถึง 6 บาท ก็ทำให้ กรมการค้าภายในนี่ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร โดยมีการประสานงานกับผู้ประกอบการให้รับซื้อนะครับพริกยำขาวในราคาที่สูงกว่าต้นทุนเช่นกิโลกรัมละ 6 ถึง 8 บาทนะครับเพื่อเป็นการพยุงราคา ลดความเดือดร้อนของเกษตรกรลงนะครับผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับคาดการณ์ว่าในปี 2568 ว่าผลผลิต พริกโดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นจากปี 67 อย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่ง อาจจะมีผลทำให้ราคามีแนวโน้ม กดดันหากไม่มี มาตรการรองรับที่ดีพอนะครับ ช่องทางการจำหน่ายนะครับก็จะมีทั้งแบบ มีการจำหน่ายทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายทาง พื้นที่ปกตินะครับ มีการจำหน่ายพริกผ่านแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสี่มุมเมือง ลาซาด้านะครับ Shopee นะครับ ในราคาที่อาจแตกต่างกันไปตาม ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายนะครับ แล้วก็ขนาดและก็คุณภาพของผลผลิตด้วยนะครับ สรุปโดยรวมนะครับ ราคาพริกยำขาวในปัจจุบันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ตกต่ำรุนแรงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากมีการเข้าดูแลจากภาครัฐและผู้ประกอบการ อย่างไรก็ตามราคาอาจจะยังคงผันผวนตามปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดและก็ปัจจัยอื่นๆ เช่น สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ความต้องการของตลาดและก็ ปริมาณของผลผลิตด้วยนะครับ สภาพเศรษฐกิจต่างๆก็มีผล นะครับทำให้ราคาพริกก็แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงนะครับผมนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาพริกยำย้อนหลังไป1ปีนะครับ อ้างอิง จากเว็บไซต์ตลาดไทนะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 ปีที่แล้วนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 90 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สิงหาคม 2567 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 81 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อมากันยายนนะครับ 2567 สูงสุดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อมาตุลาคม 2567 สูงสุดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อมาพฤศจิกายน 2567 สูงสุดอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาธันวาคม 2567 สูงสุดอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมามกราคม 2568 ซึ่งอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 43 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมากุมภาพันธ์ 2568 สูงสุดอยู่ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมามีนาคม 2568 สูงสุดอยู่ที่ 50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเมษายน 2568 สูงสุดอยู่ที่ 48 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาพฤษภาคม 2568 สูงสุดอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมามิถุนายน 2568 สูงสุด อยู่ที่ 59 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ คาดคะเนว่านะครับราคาพริกยำขาวนะครับในช่วงเดือน สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ราคาน่าจะ ขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เนื่องจาก เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกชุก นะครับ ก็จะทำให้ มีผลทำให้ต้นพริกนะครับในสวนของเกษตรกรนะครับ มีได้รับปัญหาน้ำท่วมหรือว่าน้ำขังทำให้ต้นพริกได้รับความเสียหายจากการเกิด โรคเชื้อราต่างๆนะครับ เข้าทำลายนะครับ ก็จะทำให้ผลผลิตนะครับ ออกสู่ตลาดน้อยลง นะครับ ก็จะทำให้ราคานั้น ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ก็คงไม่ถึงกับ ปรับขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่าก็จะมีปัจจัยทางด้านอื่นๆเข้ามา มีผลนะครับเช่นสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ปัจจัย ในเรื่อง คุณภาพของผลผลิตที่อาจจะ ลดลงนะครับ ไม่ได้ สินค้าไม่ได้เกรดมาตรฐานนะครับก็ทำให้ราคานั้นก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
กันได้เลยนะครับผมนะครับ หัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาด ค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดบิ๊กเนมเลยครับ ล่อสี่มุมเมืองเลยครับวันที่15เมษายนนะครับ กลางตลาดกลางสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เอาผักชีนะครับไป18 กิโลกรัมนะครับเอาไปน้อยมากนะครับ18 กิโลกรัมนะครับ ที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับไปรู้ไปเห็นนะครับใน ไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผักนะครับและการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับ ก็อีกอย่างตัวเองนะครับทำสวนคนเดียวก็สามารถ ถอนและก็ มัด กำผักชีได้วัน ละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับ ก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไป ถึงประมาณ 17:30 น.นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับ ต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับ มาลองขายผักดูครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับร้านค้า ผัก โดยเปิดรอบต่อไป 19 นาฬิกาให้จอดรถรอ ที่นี่ก่อนนะครับ ระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออก แล้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับ หรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะ เอาไปหาจากอีกตลาด ก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผัก กับ รถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักงานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลย ส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัว ก็หรืออยากเอา เข้าไปขายเองข้างในลาน หรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ 19 นาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลาน สำหรับรถปิกอัพเสียค่าเข้า 350 บาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ 10% รถ 6 ล้อ 10 ล้อ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับ ระหว่างจอดรอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผัก กันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาด แต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาด เขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับ ระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักงานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขย ที่ทำงาน ตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละ คือคนขนผัก ซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆ6,000 ถึง 8,000 บาทนี่แหละครับ จำได้คร่าวๆแล้วเวลาทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ให้กับตลาด วันหนึ่ง ไม่ถึง100 บาท แต่ที่รู้ๆเห็นๆคือพวกเขาขนผัก หากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวละประมาณ 200 ถึง 300 บาทเลย ถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ 1,500 ถึง 3,000 บาทโดยประมาณ โอ้โหนะครับ อาชีพขนผักในตลาดนี้ รายได้ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับใครสนใจก็ ลองนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเลานะครับ เป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับจริงๆนะครับ อันนี้เขาคงไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับผมลุงชัยนี่แหละนะครับ เคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับเมื่อหลายปีก่อน นะครับหลายสิบปีก่อน เขาก็ทำอยู่หลายปีนะครับก็ มีเงินเก็บนะครับมาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองนะครับลองไป ไปสืบหาข้อมูลดูนะครับ เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายได้ดีเหมือนกันแฮะ ผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขา น่าจะใช่นะครับ ตั้งวันละ 1,500 ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับ รายได้ตั้งวันละ1,000 กว่าบาทขึ้นนะครับ โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ เอามาวกเข้าเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับ มีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคน ถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่า ผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามา 18 กิโลกรัม ก็บอกเหตุผลไปตามที่เกริ่นมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักทีวันนี้ก็เลย ตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิต และก็มาตลาดบิ๊ก เอฟเลย ผมอยากจะเข้าไป ดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสีย350 บาท เข้าไปขาย ค่าน้ำมันไปกับ กาญจนบุรีตลาดสี่มุมเมืองก็800 บาทแล้วล่ะครับ พอได้เวลา 19 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและ ก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ด่าน ผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่ โบกรถให้เราจอดเข้าช่องจอด ซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลย ผม ได้ช่องแคบหน่อยๆกระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอด กินที่มาหน่อย พอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง ก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลย ผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบ ปูเอาผักชีมาวาง ยังไม่ถึง2 นาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผัก รายย่อยมาถามซื้อ เอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขาย ผม ก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้ว จึงแจ้งราคาไป แม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งมาหัดขายวันแรก ขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อนผ่านไปอีก1 นาที มีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็ แจ้งราคาไป เขาขอลดลงกิโลกรัมละ5 บาท เท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลด คงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆ ซึ่งผมก็ มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆ ก็เลย ขายให้ไป เขาเหมาทั้งหมด 18 กิโลกรัม ได้เงินมา 1,260 บาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าเราขายผักในรอบนี้ ไม่หมด จะทำยังไง เขาก็บอกว่า วนใหม่ คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่ แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับ เขาก็พูดต่อท้ายว่า แต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้ง วันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขาย ผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละ 30 บาท บ้าง 35 บาทบ้าง และเรา ต้องไปส่งเขาที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละ 70 บาท ถ้าผมไปทันรอบ 17 นาฬิกา ผมจะขายได้กิโลกรัมละ 120 บาท นี่คือที่คนขนผักบอก ราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับ สรุปคือผมเสียค่าน้ำมันรถไป 800 เสียค่าเข้าไปภายในตลาด 350 บาท ก็รวมเป็น 1,150 บาท ผมขายผักได้ 1,260 บาท ก็คงเหลือเงิน 110 บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับ ก็จบเรื่องราวนะครับของ เกษตรกรท่านนี้นะครับ ที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับ ก็เป็น มือใหม่หรือว่า อยากไปพิสูจน์นะครับ อยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเขาซื้อขายกันยังไง มีระบบมี การเจรจา ต่อรองกันยังไงนะครับ ก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่า มันพอจะเป็นลู่ทางที่จะ ของเกษตรกรนะครับ ที่จะนำผักไปขาย ส่ง ยังตลาด ใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับ ว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทำได้แค่ไหนนะ สรุปก็คือนะครับ จากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามา ก็คือถ้าเข้าไปขายผักในช่วงจังหวะในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้น นะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพง ก็คือถ้าเข้าไป ในรอบ 17 นาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับ เขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละ100กว่าบาทขึ้นนะครับ120 บาทอย่างเงี้ยนะครับ120 30นะครับเขาก็จะมีกำไรสูงมากนะครับ มีกำไรสูงมากนะครับแต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้า รอบ 17 นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ รอบเย็นนะครับ 17 นาฬิกานะครับทีนี้ พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบ 19 นาฬิกานะครับทีนี้ สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ 19 นาฬิกาซึ่งน่าจะมี รถขนผักเข้ามาเยอะ มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับ อาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจน เหลือกิโลกรัมละประมาณ60 70 80นะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใคร ขายได้ถึง80ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละ6ละ70หรือว่า60นี้ก็ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สรุปแล้วถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนำไปขายเองที่ตลาด ใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นได้หลายร้อยกิโลกรัมถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่า นะครับ ยิ่งถ้าเรา ปลูก อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลายสิบกิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ย เรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไป แต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ บรรทุกเสริมไปด้วยนะครับ ก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ